เวลาไปตัดอยู่ที่นี่
อังคารไม่มีพฤหัสก็ไม่มี
วันอังคารต้องไปเรียนสอบ
ไหม ให้พี่ทำผมให้พี่เขาเล็มให้หน่อย
พฤหัสก็ได้อยู่ ให้เขาเล็มๆหน่อยก็ได้มั้ง
ก็ทำเป็น
เฮ้ย
โอ้ย
ช่างผมก็ทำได้อยู่แล้ว
แค่เล็มไม่ได้จัด
แค่เล็ม
ลองบอกให้พี่เขาเล็มให้หน่อย
เออ
หมอตั้ม
หมอเอางี้เลยเหรอ
หมอตั้มไปแล้วอ่ะ
ยื่นหน้ามาหน่อยดิ
ถ่ายอะไร
ยื่นหน้ามาหน่อยดิ
ไม่ถ่ายตึกไง
อ๋อถ่ายตึกเมม
เนี่ย
ยื่นมาใกล้ๆ
ยื่นหน้ามาข้างหน้า
หมอจะแต่หน้าใช่ไหมชัดๆเอาใบต้องก้มหน้าหาไหม
เออยื่นหน้ายื่นหน้ามา
ก้มหน้า ก้มหน้า
ยื่นหน้ามายื่นหน้ามา
อ่ะ
เฮ้ยไม่ได้
หนึ่ง สองสาม โอ้ยปวดท้อง
หมอทำอะไรบ้าง
ก็หมอเล่นท่ายากเองอ่ะ
หมอเล่นท่ายาก
หมอท่ายากคนอื่นก็ต้องท่ายากด้วยเห็นไหมเนี่ย
อ้าวหนึ่งยื่นหน้ามาอีกหน่อย หนึ่งสอง สาม
เออ
โอเค
พอแล้วไม่ไหวแล้ว
ลงทุนมาก
โอ้
เดี๋ยวไปก็เป็นเรือรัง
เออ
เออหล่อมากอ่ะ ไปดูดิหล่อมากเลยอ่ะ
หลงมาหมด
อย่าเชื่อเลยอย่าเชื่อไหม
โอเค ปึ๊ดเลย
เดี๋ยวก็ไปแต่ง
แต่รูปอะไรนะที่ลงไอจีล่าสุดอ่ะดูน่ากลัว
อ๋อ
น้ำไงกดไลค์เลยอ่ะรูปนั้นไม่ชอบ
ทำไมอ่ะ
หนังหนังหนัง
ไม่ชอบ
เขาคือ character ช่วงเนี้ย
ไม่ยอม
เออไม่ชอบอ่ะแบบนั้น
เขาเป็นไบเคิลสกอร์ฟิล
เออ
ไบเคิล
ไบซิเคิลสกอร์ฟิล
ไบซิเคิลเหรอ
เห็นจมูกเห็นจมูกไหม
ไปสักยัง
แวว
ไปสักมายังอ่ะ
อ่ะ
สักลายแทงมายังอ่ะ
ทั้งตัวแหละ
เออ เจ็บ
เอา
แต่ไบร์ทต้องตัดผมเหมือนเขาอ่ะ
โอ้
ไม่ไบซิเคิลก็ต้องแตกต่างสิไม่ต้องเหมือนเขาก็ได้
ไอ้นั่นน่ะคิดเยอะคิดเยอะ
บวชเถอะ
ไบต้องไปฟิตหุ่นให้เหมือนเขาด้วย
ถ้าอย่างนั้นบวชเถอะ
ก็ไม่เป็นไรนี่เดี๋ยวเกิดมาไกลเขาบวชแล้ว
ก็เดี๋ยวก็ได้บวชแล้ว
เออ skinhead เลยล่ะ
เราเป็นนักแสดงเราต้องแสดงจริงนะไบร์ทโกนหัวจริงนะ
เดี๋ยวไปของจริงพี่โอยังไม่เห็นต้องทำเลยมาริโอยังไม่ต้อง
ไว้ก่อน
พี่สีไล่
บ้าคนอื่นเขายังอยู่แล้วไปไล่ไหม
ดี
ไปเฮ้ย
เขา late ได้กี่โมงอะเขา late ได้กี่โมงเขานัด8:30
ไปแล้ว
late ได้กี่โมง
โกนหนวดโกนหนวด
บทใสๆแล้วตัวเองตอนเนี้ย
ถ่ายรายการกี่โมงอะไว้มาแต่เช้า
ต้องแต่งหน้าลำผมก่อนอ่ะ
นี่มันจะ45แล้ว
นี่ก็รีบจะไปขายของ
นะ
ไปก่อนก็ได้พี่สีไบไม่ว่า
รู้ไหมว่าช่วงนี้ไบร์ทเหนื่อยใจขนาดไหนทุกคนก็บ่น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 
ไม่ได้บ่น
คนตรงไหนวะกล้องหน้าหน่อยสิ
เออว่ะ
เนียนตลอด ระเบื่อ
ไม่ต้อง
เมื่อวานพี่ก็ไม่ได้ถ่ายเพราะเมื่อวานดูไม่ได้พี่เลยไปถ่าย
ช่วยจังงอยนี่ดิ
ไว้อะไรเนี่ยมันหมั่นไส้แล้วเนี่ย
เออมันจะมีอยู่อันนึงที่มันจะแตกตลอดเวลา
ผมมันไม่อยู่
ตรงนั้นแหละ
เขาใส่ฉีกขนาดนั้นก็ไม่อยู่เลย
ให้เราให้บอกที่เราให้ไปให้ด้านนี้ยังกับ
แต่แกบอกมาตรการเด็ดขาดเอาเปิดเหม่งแน่นอน
ตายแล้วไปเอ้ยเพลง
ไปฮาทั้งเวทีอะ
เดี๋ยวพี่จะกรี๊ดให้
อย่างนี้เลยนะไม่ต้องพูดไว้เห็นว่าผมข้างบนแดงข้างหลัง
แกะอีกแล้ว
ข้างหลังมันดำ
ดึงทำไมไว้เดี๋ยวพี่ออกลูก
ไปเปียกแล้วอะ ทาลิปไม่ทา
นี่แดงนี่ป่ะ
เอาสีดำ
อยาก
พี่โจ
เอาไอ้
โธ่
ยาวผมตัวเองมาเปียก
ไม่ใช่แล้ว พี่น้อยพี่น้อย ปาก แกะปาก
ไฮไลท์
น้องแกะปาก
ไอ้ไร
ไฮไลท์จ้า
โอ้แบบทำให้ไว้
เป็นไฮไลท์
เจ็บเอง
วันนี้นี่ต้องเรียกมินแน่เลยอ่ะไว้ก็บอกว่าอะไรนะมุกนึงนะมินได้รักก็ล่ะ
เอา
เออเปลี่ยนได้แล้ว
ตอนเย็นเย็นได้รักก็ล่ะเออเย็นก็รักก็ล่ะ
เปลี่ยนมุกได้แล้ว
ไม่รักแล้วถ้าเนทบอกไม่รักอ่ะ
ตัวใครตัวมัน
งาดิ เคลียร์กันหลังฉากไอ้นั้นต้องวิ่งไปเคลียร์กันหลังฉากเลย
ไม่ไม่ไหนเอาตรงนั้นเลยก็ได้
ก็บอกต่อไม่เป็นไรคงยากอ่ะคงยากอ่ะ
การแสดงไงก็ได้
เอาไปคงยากอ่ะ ไม่ด้วยตัวบทมันต้องบอกว่ารักอยู่แล้ว
เออยังไงก็ต้องรัก
ยังไงก็รักอ่ะนั่นล่ะ
เฮ้ยไบร์ทแต่ชอบคลิปนั้นมากเลยอ่ะเพลงอะไรนะ ที่ สบตากันอยู่ดีๆหันมองเห็นไอ้ตั้มแล้วทำเขิน
อ๋อกันและกันไงกันและกันไง
ไม่ใช่กันแล้วกัน
ฮะ
Wedding Love
เออเพลงนั้นอ่ะไปดูคลิปยัง
ที่ตอนหลังเล็กหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาไงแล้วก็หันไปมองอ่ะ
เออมองหน้ากันอยู่ดีๆหันไปเห็นไอ้ตั้มเขิน
ไม้บอกไม่ต้องดูคลิปแบบภาพเยอะแยะ
ไม่พอมองตาเสร็จ โอ้โหเสียงเล่นอะไรอ่ะอีกคนก็วิ่งหัวเราะอะไรอ่ะ
ไม่เมื่อคืนอ่ะไว้เขาไม่เอาเขาตัดฟ้าประทานออก
เออ
ตัดสิ้นลม
ไว้หัวตั้ง
เอาเหรอ
เวลามันไม่พอ เวลามันไม่ได
หัว้ตั้ง กล้องหน้า
อะไรกันเนี่ยสองคนเนี่ยพี่ร้านมาดี
ไว้เขามาตามป่ะ
ทีแรกมาตามโอ้โหวันนี้ไม่กล้าอยู่
ฮะ มาตามเหรอ
ทีแรกมาตาม
ไปเลยมาตาต้องมา
สวัสดีครับ